ก็สวัสดีอยู่ในช่อง แรมเปอร์ FF เลยนะครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ลืมกดไลค์ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเลยนะครับผม โอเคมาดูแอป TikTok กันเลย <coughs> มาทุกคนมา ดูแอป TikTok มา โอเคเบาเสียง ถ้าผมว่าใคร มีใครเกลียดมั่ง เฮ้ยจริงฮะ สิ่งที่ผมกลัวคืออะไร กลัวเธอกลัวเสียเธอไป ว้าว คนที่นอนดึก
On my neck, gold money, rain капает на чек. You have some money, love dick.
ทุกคนดูคลิปน้องคนนี้ดิ ตึงตาแตก โอ้โห อย่างนี้ต้องลองแล้ว นี่เลยเสียงเพลงที่เขาฮิตใช้ แล้วไปที่เอฟเฟกต์หมวดหมู่การแก้ไข เลือกเอฟเฟกต์กลับด้านอันนี้ค่ะ เอานิ้วแตะๆที่หน้าจอก็จะกลับด้านไปมาแบบนี้เลย ก่อนจะถ่ายคลิปให้เราไปที่ความเร็วก่อนนะคะ เลือกความเร็วเป็น 3 คูณ จะทำให้เรากลับด้านได้ไวขึ้นค่ะ คราวนี้เราก็กดเริ่มถ่าย เสียงเพลงจะช้าๆแบบนี้นะคะ ให้เราค่อยๆกดกลับด้านที่หน้าจอแบบนี้ค่ะ แล้วค่อยเร่งความเร็วมากขึ้นตามจังหวะเพลงเลย เสร็จแล้วก็จะได้คลิปแบบนี้เลยจ้า ทุกคนดูคลิปน้องคนนี้ดิ ตึงตา รู้หรือเปล่าถ้ากดติดตามช่อง Shopee เราจะได้อะไรบ้าง นี่เลยคอนเทนต์สนุกสนุกตลกคลายเครียดบันเทิงมากจ้าแถมยังมีคลิปความรู้ trick เทคนิคต่างๆ
อืม
ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้
น่าสนใจ
ของใช้อันไหนดีอันไหนเด็ด Shopee เขาก็มารีวิวกันให้ดู
อยากกินไก่ทอดหาดใหญ่ต้องไปที่ไหนคะ
ไม่ต้องไปหรอก
ทำไมอะ
น้ำมันแพง
เอาแล้ว ก่อไฟก่อนผัวหายไปไหนรู้ปะก็เมื่อกี้ไปขอพรบอกว่าขอให้สิ่งที่ไม่ดีออกไปจากชีวิตผัวหายเฉย
อืม
มาแล้วเหรอแสดงว่าพรที่ขอไม่เป็นผล
มึงต้องอยู่กับกูอีกนะ
อีกนาน
เออ
ระหว่างรอไฟติดเราต้องมาอกหมักต้องมีคนไก่อกไก่ต้องมีคนไก่
กูชอบความพยายามมึงว่ะ
ชอบไหม
เออกูชอบ
เดี๋ยวจะหมักไก่ด้วยแป้งของบังลันนะคะ
ของใครวะ
ก็คนนั้นไงที่เขาหล่อๆล่ำๆบึกๆอ่ะ
กูว่าแล้วเล็กเล็เลยมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ เป็นแป้งหมักสำเร็จรูปนะคะเป็นสูตรไก่ทอดหาดใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็กินไก่ทอดหาดใหญ่ได้ไม่ว่าจะเป็น RA a n s l หรือว่าอะไรแบบ
วันนี้มึงเป็นอะไรนะ
ไป
หืม
แล้วก็ใส่น้ำที่เย็นที่
กูว่ามึงไปขายดีนะวะ
ทำไมอ่ะ
กูรำคาญ
น้ำ3 ลิตรนะคะน้ำลาย8 ลิตร คนแป้งให้เข้ากันนะคะ
มือมึงล้างยัง
ล้างแล้ว
เมื่อไหร่
เมื่อวาน พอเอาไก่ลงไปในแป้งแล้วเนี่ยก็หมักทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงอันนี้ก็หมักเสร็จแล้วนะ
มึงยังไม่ได้หมักเลย
พี่บังคะว่างๆอ่ะพี่บังก็มาเที่ยวนครสวรรค์ได้นะคะ
กูอยากรองเท้าแตะตีปากมึงวะ
ร้อน มีน้ำจิ้มไก่แล้วก็มีหอมเจียวด้วยฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงมึงไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลย
มึงไม่ต้องพูด
อะไรอ่ะ ว้าว
This time for Africa.
วันนี้เป็นวันหยุดที่เช้าวันสดใสของสามพ่อแม่ลูกนะคะแม่ปลุกลูกลูกไปปลุกพ่อต่อตื่นไหมไม่ตื่นนะกูหลับหรือซ้อมตายเนี่ยตกลงนะเอาหลับแล้วไม่ตื่นแล้วเอาไง ว้าว ยาสีฟันสมุนไพรกูดลี่ ตื่นเช้ามาวันนี้เราก็ต้องมาแปรงฟันกันนะคะ ยาสีฟันนี้มันช่วยในเรื่องของอาการลดกลิ่นปากแล้วก็ดับกลิ่นปากนะคะทำให้เหงือกบวมหายนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ฟันขาวใสไปยันเย็นเลยนะคะ เพียงแค่บีบใส่แปรงสีฟันเล็กน้อยแล้วก็แปรงเลยอ้าวผิดด้านนี่หว่า ระหว่างที่เราแปรงฟันอยู่นะครับ ตัวเนื้อยาสีฟันมันจะเข้าไปในร่องฟันและรากฟันทำให้ฟันกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ เมื่อเราทำความสะอาดปากให้สดชื่นแล้วนะครับผมเราก็มาแต่งหน้ากันต่อแข่งกันเลยนะใครจะสวยกันนะอุ้ย ต่อให้พวกเธอแต่งหน้าแค่ไหนฉันก็สวยกว่าอยู่ดี <laughs> ฮ่าฮ่านี่ทาปาก <laughs> อีหยาอีหยาฉันดีกว่ากลัวอุ้ยเขา
Kumpul bareng teman, cari pengalaman sama teman-teman sambil makan gorengan, berasik-asikan sama kawan-kawan, bukan cari lawan, kontrol is number one.
ข่าวมาเลยวันละคำ พร้อมเริ่ม พร้อม แปลเริ่มเลย
Happy, happy, happy aja lah, bernyanyi shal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 a. Cuek-cuek aja lah, oh shalalala.
Kumpul bareng teman, cari pengalaman sama teman-teman sambil makan gorengan, berasik-asikan sama kawan.
ว้าว
เช้านี้ของเราเริ่มกันที่ตี 5:30ค่ะ
อะไรอ่ะ เช้าวันที่ 27
วันนี้ตื่นมาแล้วก็ตั้งกระทะทอดไก่ทอดลูกชิ้นกันเป็นอย่างแรกเลย วันนี้หมูเจ๋วจะมาแจกสูตรแป้งทอดกรอบหมูเจ๋วนะคะ ยังเห็นเพื่อนๆคอมเมนต์กันว่าขอสูตรไก่ทอดหน่อยค่ะ ขอสูตรแป้งทอดหน่อยค่ะวันนี้หมูเจ๋วจะพาทุกคนมาทำสูตร
น่าสนแฮะ
แป้งทอดกรอบก่อนแล้วกันเนาะ แป้งข้าวเจ้ายี่ห้อใดก็ได้ 1 ถุงขนาดถุงละ 1 กิโลกรัมผงฟู 1 ถุง จากนั้นนะคะก็สีส้มแดงค่ะ 1ห่อนำส่วนผสมทั้ง 3 อย่างนะคะ มาเทรวมกันจากนั้นก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ จะชงแป้งให้ข้นๆหรือบางๆ อยู่ที่เราเลือกเลยนะคะ อยากได้แป้งที่ติดไก่แบบหนาๆก็ชงข้นๆ ถ้าอยากได้แป้งติดไก่แบบน้อยๆ ก็ชงแบบบางๆค่ะ ส่วนน้ำมันที่ทอดไก่นะคะ จะใช้น้ำมันยี่ห้ออะไรก็ได้ ตั้งกระทะให้น้ำมันเดือดจากนั้นก็หย่อนชิ้นไก่ของเราลงไปได้เลยค่ะเราไม่รู้ว่าใช้เวลานานไหมในการทอดไก่กระทะแรกนะคะ
ถ้า
เราลองจับเวลาดูประมาณที่ 10 นาที ลองตักชิ้นไก่ออกมาจากกระทะนะคะ แล้วฉีกดูว่าได้ความสุกที่เราต้องการหรือยัง ไม่มีใครนะคะ ที่ลงมือทำอะไรครั้งแรกแล้วสำเร็จเลย มันจะต้องมีครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 และก็ปรับปรุงกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสำเร็จเช้าวันนี้นะคะ
ค่ะ
หมูแจ๋วอยู่บ้านขายของคนเดียวพี่ต้นเข้าไล่มันค่ะ ไปให้ปุ๋ยมัน ส่วนพ่อกับแม่ก็ไปรับส่งนักเรียน หมูเพียวก็ไปโรงเรียนนะคะ วันนี้ก็จะวุ่นวายหน่อยๆ วันนี้หมูแจ๋วก็เลยไม่ได้ถ่ายภาพตอนนาทีทองมาให้ทุกคนดูนะคะ
อืม
ตั้งแต่ตื่นนอนยัน2 โมงเช้าไม่ต้องหวังเลยค่ะว่าแม่ค้าอย่างเราจะได้นั่งนะคะ จัดของปัดของเก็บของเข้าตู้เดินขายของหยิบของให้ลูกค้า มีเพื่อนๆถามว่าวันวันหนึ่งขายของดีไหม มันขึ้นอยู่กับสภาพฝนฟ้าอากาศเลยค่ะ
อืม
ถ้าวันไหนแดดปลอดโปร่งคนออกไปรับจ้างเยอะนะคะ เราก็จะได้ขายของขายเครื่องดื่มดีนิดนึง แต่ถ้าวันไหนฝนตกวันนั้นคือกางโต๊ะนอนได้เลยค่ะ
อืม โอเค
เช้านี้
ไม่รู้ละอะไรอ่ะ หน้าจอของคุณ ของทุกคน
ไว้ตายแล้วครับโหลด
อะไรอ่ะ
ROV ได้ของฟรีเต็มเลย ไว้ตายแล้วครับโหลด ROV ได้ของฟรีเต็มเลย Hello พี่พี่ไม่ได้โม้เด ลองโหลดดูซิ
เมื่อเบื่อเข้าโรงอาหาร
Are you ready? No sad. Just follow me. Let's go. Okay. Okay. Okay.
เรา ครับ ทำไปเลย ยูเครนอ๋อยูเครน แอบชอบคนที่มีชื่อ
วางสปาร์ต้าลง ถ้ามึงไม่อยากแดกปาเลสต้ากู ยืนเรียงกันสามตัวอย่างเงี้ยกูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโชว์เลยนะไอ้เหี้ย ถึงกูว่า กูโดนจริงอยู่ดีพ่อมันไม่เห็นที่แกเหรอ
อะไรอ่ะ อ๋ออิโมจิพิมพ์อิโมจิ
หาใหม่จิ้มเลยสาม
อืม
ไอ้โต๊ะ มีอะไรโต๊ะมึงแอบคบกับแฟนกูใช่ไหมเปล่านะ ใครบอก มึงอย่ามาโกหกเลย กูรู้ทุกอย่างแล้วอ้าวกูแอบคบกับแฟนมึงเอง จริงเหรอ ก็เออไงทำไมมึงทำอย่างนี้กับกู เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอเพื่อนอะไร กูไม่เคยคิดว่ามึงเป็นเพื่อนกูได้ งั้นมึงกับกูเลิกเป็นเพื่อนกันนับตั้งแต่วันนี้ เออก็ได้เอาที่รักเกิดอะไรขึ้น เปล่า ไม่มีอะไรที่รักไอ้อึ่งอ่างมีอะไร ที่มึงเลิกกับกูไปเพราะมึงไปคบกับไอ้กบใช่ไหมก็ใช่ไง ไอ้คนนิสัยไม่ดีไอ้ตู่มึงด่าแฟนกูทำไม เรื่องของกู
ครับ
อ้าวงั้นเชิญมึงพูดอยู่คนเดียวไป
โอ้ยเนาะ
ที่รักกลับบ้านกันครับที่รักกลับบ้านก่อนนะคะ เพื่อนรัก ดูคอมเมนต์ด้วย ไอ้
โอเคครับผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ